สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ คนขี่รถจักรยานที่ไทยในอดีตระหว่างปีพุทธศักราช 2480 ถึง 2509 เมื่อปีพุทธศักราช 2442 รถจักรยานเริ่มเป็นที่รู้จักในประเทศไทย โดยมีการฝึกหัดขี่รถจักรยานในวัง มีการประกวดแฟนซีขี่รถจักรยาน และเกิดสโมสรผู้ขี่รถจักรยาน ปีพุทธศักราช 2446 มีการสั่งรถจักรยานมาจำหน่ายในประเทศไทยเป็นครั้งแรกจำนวน 200 คัน ปีพุทธศักราช 2474 ออกระเบียบให้ผู้ใช้รถจักรยานต้องไปจดทะเบียนรถจักรยานให้เป็นพาหนะประเภทล้อเลื่อน โดยไปจดที่กรมทางหลวงแผ่นดิน ไปดูภาพเก่าคนขี่รถจักรยานที่ไทยในอดีตกันครับ ภาพที่ 1 สองชายชาวบ้านจูงรถจักรยานเพราะทางแคบที่ริมแม่น้ำยมใกล้วัดพระปรางสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยเมื่อพ.ศ. 2480 ภาพที่ 2 ตำรวจจอดรถจักรยานเพื่อลงไปพูดคุยกับคนขับรถสามล้อเครื่องที่พระนครเมื่อปีพ.ศ. 2492 ภาพที่ 3 ผู้ชายขี่รถจักรยานผ่านรถลากและรถสามล้อถีบซึ่งจอดรอรับผู้โดยสารอยู่ริมถนนที่พระนครเมื่อปีพ.ศ. 2493 ภาพที่ 4 กลุ่มพยาบาลจูงรถจักรยานยืนแถวหน้ากระดานถ่ายภาพที่หน้าคฤหาสน์โกเดนด้านหลังมองเห็นเขาโต๊ะหยงกงหรือโต๊ะยะกงที่อำเภอเมืองสตูลเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2497 ภาพที่ 5 รถจักรยานหลายคันจอดอยู่บนถนนย่านการค้าสำเพ็งหรือสามเพ็งเขตสัมพันธวงศ์พระนครเมื่อปีพ.ศ. 2500 ภาพที่ 6 ชายวัยกลางคนขี่รถจักรยานหน้าหน่วยงานราชการ ซึ่งถนนดูโล่งเงียบสงบที่เขตปทุมวันพระนครเมื่อปีพ.ศ. 2509 ภาพที่ 7 รถจักรยาน2คันจอดอยู่หน้าร้านไทยสมุทรที่เมืองชัยนาทเมื่อปีพ.ศ. 2509 ภาพที่ 8 บรรยากาศของผู้คนบนถนนโดยหน้าร้านริมถนนมีรถจักรยานจอดอยู่หลายคันที่เมืองชัยนาทเมื่อปีพ.ศ. 2509 ภาพที่ 9 รถจักรยานจอดอยู่หน้าร้านขายอาหารที่เมืองเชียงใหม่เมื่อปีพ.ศ. 2509 และภาพที่ 10 ซึ่งเป็นภาพสุดท้ายบรรยากาศบนท้องถนนซึ่งมีผู้คนสัญจรด้วยพาหนะต่างๆรวมทั้งมีผู้ขี่รถจักรยานไปมาถนนดูโล่งสงบเงียบที่อำเภอเมืองเชียงใหม่เมื่อปีพ.ศ. 2509 ขอบคุณที่ติดตามและรับชมโปรดติดตามตอนต่อไปสวัสดีครับ